สดุดีทหารกล้า พลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยไทย ขณะปฏิบัติหน้าที่บริเวณแนวชายแดน กับเหล่าทหารกล้าทั้ง เจ็ด ท่าน กับการเสียสละของทหารกล้าจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของผู้ร่วมรบ
ยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดน
และจะสถิตอยู่ในหัวใจของทหารทุกนายตลอดไป ซึ่งทุกนายก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญในการพิทักษ์อธิปไตยของชาติ หน้าน้องแม็กวัย ยี่สิบสาม พลทหารวรัญชิต ยวงศ์สุวรรณ ลูกหลานชาวบ้านดอนศาลา อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม สังกัดกรมทหารราบที่ สิบสาม ที่สละชีพ ขณะปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตย บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณบ้านโนนวันชัย ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ รับร่างไร้วิญญาณกลับบ้านเกิดที่นครพนม แม่เผยลูกชายเคยบอกว่าหลังจากที่ปลดประจำการ โดยชีวิตที่ผ่านมาของน้องแม็กก็ยังเรียนไม่จบ แต่ก็เข้าเป็นทหารโดยที่ไม่จับใบดำใบแดง น้องแม็กและเพื่อนๆถูกส่งไปที่แนวหน้าที่จังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี หกแปด ครั้งสุดท้ายที่น้องแม็กได้กอดพ่อแม่นั่นก็คือช่วงต้นเดือนกรกฎาคมในปี หกแปด เป็นวันที่น้องลากลับบ้านมาเจอหน้าครอบครัว เกือบทุกวันของน้องแม็กจะมีการวิดีโอคอลผ่านทางโทรศัพท์พูดคุยกับแม่เป็นประจำ และเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ของน้องแม็กก็โอนให้แม่เสมอ พูดทั้งน้ำตากอดชุดทหารลูกชาย รับใช้ชาติ ขอให้เกิดชาติหน้ามาเป็นลูกแม่อีกนะ
เกิดชาติหน้ามาเป็นแม่ลูกกันอีกนะ